สาต่อให้ลองสองต่อให้รูกเคยพลาดไปแต่นาที่หลัวนะโอ้ยรอหลังล้อหลังเลยลอยร้เยฮะโค้ชอัวลุงผัวชบชอบเลยชอบมาดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยลารกิงน้อยยกบ้ดีมากไป

กูหนาวลูกรักคนรูมเนีย